เราจะเห็นว่าตอนนี้น้องเขากำลังปั้นอยู่ ปั้น นะฮะ เป็นวิชาเขาเรียกว่าองค์ประกอบศิลป์สามมิติคำว่าสามมิติมันก็จะบอกแล้วว่าคือการ ทำให้มันลอยตัวขึ้นมานะอันนี้เขาเรียกปั้น
ครับ ให้ดูสมจริง
ให้ดูสมจริงนะฮะอันนี้ก็ฝึกอันนี้น้องปีหนึ่งนะเพิ่งเข้ามา เชื่อหรือไม่ว่าอันนี้เรียนมากี่อาทิตย์ เรียนมากี่อาทิตย์แล้วครับ6 อาทิตย์ นะ6อาทิตย์ปั้นได้ขนาดนี้ละ
นี่ผมกำลังอยากรู้เลยครับว่าเข้ามานี่ไม่ต้องเป็นอะไรเลยก็
ถามน้องเขาดู
ตอนแรกก็ปั้นไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ปั้นไม่ได้เลย อาจารย์สอนรูปแบบได้
ตอนแรกคิดว่าจะปั้น
ได้ขนาดนี้เลยครับ เอารูปมาแบบปั้นได้ตามรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อาจารย์ก็จะมีการ
เพราะผมเห็นจะมีรูปวาง
ใช่ต้องมีรูป reference นะทำงานทุกครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำศิลปะแล้วใช้จินตนาการ ก่อนที่จะใช้จินตนาการได้มันต้องมี reference ก่อน
อ๋อ
มีหลักอ้างอิงเพราะว่าอย่างย้อนกลับไปที่อาจารย์บอกว่า เราทำอะไร make believe คือทำให้คนเชื่อว่ามันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้คนเชื่อว่ามีอยู่จริงเนี่ย มันต้องมาจากพวกนี้ก่อน ว่าปั้นของจริงก่อนนะฮะ
แล้วอย่างนี้ต้องเรียนในพวกสรีระอะไรอย่างนี้ไหมครับเหมือนแบบพวกแพทย์นะครับ
เรียน anatomy เรียนกล้ามเนื้อนะฮะ
ต้องเรียนเหมือนแพทย์เลยเหรอ
ต้อง อาจารย์ไม่แน่ใจว่าแพทย์เขาเรียนเขาคงไม่ผ่าชำแหละเป็นชิ้นๆหรอกนะเราคงไม่เรียนแบบนั้นแต่หลักๆเนี่ยน้องเขาจะต้องรู้ว่าอะไรคือกะโหลกนะอะไรคือกะโหลกและอะไรคือส่วนที่มันยื่นมาสัดส่วนเนี่ยเขาจะเรียนเรื่องสัดส่วนก่อนนะว่า กี่ส่วนนะลองพูดดิ สัดส่วน3 ส่วนครึ่ง
เอาอะไร
แม่นไหมแม่นนี่เรียน4 อาทิตย์บอกได้แล้ว
แล้วอะไรคือสัดส่วนสามส่วนครึ่ง
อะไรคือ3 ส่วนครึ่ง
จากตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้สามส่วนแล้วก็ตรงเนี้ยจากโคนผมถึงกะโหลกตรงนี้หนึ่งส่วน
ก่อนอย่างนี้ก่อนหน้าที่มาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันไม่อยู่ๆแล้วทำมาเลยนะมันจะต้องมีวิชา support อย่างเช่นวิชา drawing วิชาการวาดก่อนมันต้องฝึกวาดงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อครับผม
นะก่อนหน้านั้นว่ามันจะมายังไงครับ นี่ drawing ก็ อย่างวิชา drawing เนี่ยน้องก็จะฝึกก่อน นะฝึกการสังเกตจากคุณครูก่อน เพราะอันนี้มันง่ายคือมันไม่ขยับไปไหน ใช่ไหมเขาก็จะฝึกสังเกตฝึกเรื่องของแสงเงา
น้องน้องวาดรูปมาก่อนไหมครับ
วาดรูปเป็นไหมครับตอนแรกเลย
ไม่เป็นค่ะขีดเส้นยังไม่ตรงเลย
ครับโอ้โห
จบที่ไหนมาหนูจบที่ไหนมา
จบวิทย์คณิตจากเซนต์จอห์นค่ะ
โอ้วิทย์คณิตนะครับจบวิทย์คณิต
วาดรูปได้ขนาดนี้เลยนะครับ
เด็กบางคนเนี่ยเขาจะถ่ายโปรเจกต์ที่อาจารย์สั่งว่าโมเรื่องหุ่นนิ่งนะมีการจัดแสงมีการจัด วัตถุอะไรก็ได้แล้วก็มาถ่ายในสตูดิโอนะฮะห้องเนี้ยคือเราเปิดโอกาสให้เด็กเขาทำของเขาเอง
อ๋อครับ แล้วผมสงสัยว่าแบบอย่างนี้เราต้องเรียนทุกอย่างใช่ไหมครับ แล้วถ้าสนใจแบบจริงๆจังๆในบางอย่างเราก็ไปเลือกเรียนต่ออย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าเราก็ต้อง
ใช่ใช่คืออย่างที่บอกว่าสาขา Visual Effect เนี่ยเป็นสาขาที่สนุกเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีหนึ่งปีสองเนี่ยเขาจะเรียนพูดง่ายเรียน ทุกอย่างที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับแอนิเมชัน แล้วปีหนึ่งอย่างที่เห็นเราก็เรียนพวกพื้นฐานทั้งหมดใช่ไหมฮะหลังพอจบตรงนั้นปั๊บเนี่ยพอขึ้นปี3เนี่ยเด็กเขาจะคิดเองได้แล้วว่าเขาอยากจะไปเป็น specialist ทางด้านไหน ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือปีหนึ่งปีสองเนี่ยเรียนเหมือนหมอทั่วไปหมอรักษาโรคทั่วไปใช่ไหมเรียนถ้าเราเจ็บปวดท้องท้องเสียปวดหัวเราก็ไปหาหมอทั่วไป
อ่า
ครับผม
ใช่ไหมปีหนึ่งปีสองนี่เขาจะเรียนรู้หมดเลยทุกอย่างถามอะไรตอบได้
พื้นฐาน
พื้นฐานตอบได้ด้วยคือไม่เรียนพื้นฐานแบบธรรมดานะเรียนพื้นฐานของ professional
เหมือนว่าโครงสร้างหลักว่าแบบมันจะมายังไง visual effect เราต้องเรียนพื้นฐานมาก่อนใช่ไหม
ใช่ทีนี้พื้นฐานของเราเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่าเรียนจากการปฏิบัติจริง
อืมใช่ครับ
มันจะเร็ว
ใช่ครับ
มันจะเร็วมากนะฮะฝึกให้คิดเองเขาต้องคิดเองนะอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าเขาจะต้องถ่ายยังไงอะไรยังไงหลังจากเสร็จแล้วเราถึงจะมีวิจารณ์กันว่าเฮ้ย แสงมันน้อยไปนะองค์ประกอบมันไม่ได้นะเปรี้ยวอย่างนั้นใช่ พอหลังจากจบปี2ปั๊บเนี่ยพอขึ้นปี3เด็กเขาต้องเลือกเอกวิชาแล้วเราก็จะมีให้เลือกมากมาย dynamic เนี่ย เหมือนกับที่เราเคยเห็นก็คือระเบิดหมอกควันน้ำอะไรพวกนั้นพวก dynamic นะ ต่อมาก็จะเป็นพวก modeling ก็คือจะใช้พื้นฐานปั้น
อ่าครับผม
เห็นนะพื้นฐานปั้นมาคนไหนปั้นเก่งเนี่ยตอนปี1เนี่ยขึ้นปี2เนี่ยปี3น่าจะไปเรียนเอกโมเดลลิ่ง เหมือนกันถ้าเกิดปี1เนี่ยปี1ปี2ใครเก่งเรื่อง photo ก็ควรไปเรียนเอกเกี่ยวกับทางด้านภาพยนตร์
ครับผม อ๋อ
นะแต่ภาพยนตร์จะเป็นลักษณะที่ต้องถ่ายบนฉากหลังที่เป็น green screen
ครับผม
พวกนั้นเป็นหลักนะฮะพออีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเอก Visual Effect เอก Visual Effect เนี่ยมันจะเป็นการรวมทุกอย่างเลยเหมือนเราดูในหนังภาพยนตร์ใหญ่ๆ
ครับผม
ที่มันมีทั้งตัว Transformer มีเครื่องยนต์หุ่นยนต์มีบ้านเรือนมีระเบิดมาเนี่ยเอก Visual Effect เนี่ยมันเหมือนกับศาสตร์ทุกศาสตร์มารวมกัน
อืม
งั้นคนที่จะเรียนเอกนี้ได้เนี่ยคือต้องแบบต้องเป็นเทพอ่ะ
ครับผม
อ๋อครับ
ต้องรู้หลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันแล้วรู้อย่างเดียวไม่พอต้องเก่งด้วยเพราะฉะนั้นเอกเนี่ยอาจารย์เตรียมไว้สำหรับคนไหนที่จะไปเป็น professional ในอนาคต
อ๋อ
หนักมาก
หนักครับ
คุณต้องเรียนเอกนี้
ต้อง
แต่ถ้าคุณจะไปเอกประเภทแบบเฮ้ยผมชอบถ่ายภาพยนตร์ถ่ายรูปคุณก็มาเอกนี้เพราะมันเราก็เปิดโอกาสให้
มันจะแบ่งครับ
ใช่อย่างนั้น พอจบปี4ปั๊บก็ไปแสดงงาน ทีนี้ concept ของเราเนี่ยอันนี้ที่เท่มากคืออาจารย์ชอบ concept ตัวเองมากเลย ก็คือว่าพอเด็กเด็กจบแล้วปุ๊บเนี่ยเราฉายงานเด็กในโรงภาพยนตร์
อ๋อ
จากแบบฮอลลีวูดเลย red carpet มาเลย แล้วก็อาจารย์ก็จะเชิญผู้ก็เรียกอะไรผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเจ้าของ
ผมมีการมา
ห้างร้านทุกอย่างเลยมาบริษัทมาแล้วก็มาดูผลงานเด็กเราแล้วก็คัดเลือก
อืม
แจกนามบัตรกันไปคุยกับผู้ใหญ่เลย
โอ้
อย่างนั้นเลย แล้วก็ตกลงระคึ
ก็
ยิ่งฟังยิ่งเท่ครับ
งราคา
ครับ
ใช่ไหม
ยิ่งฟังยิ่งเหมือนมีงานแน่นอนอยู่ที่ฝีมือเราเท่านั้นอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้องถูกต้องใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราจะเห็นว่า Visual Effect เนี่ยจะพูดจริงๆก็กว้างนะกว้างมากๆ
ครับผม ทำได้เยอะ
และ ทำได้เยอะและจะแคบก็แคบเพราะว่ามันเรียนเป็นพีระมิด
อืม
เรียนไปเป็น professional แต่คุณรู้เยอะมากเราไม่ใช่รู้แบบธรรมดาคือทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจบไปเนี่ยอาจารย์คาดว่าโอกาสที่เด็กจะตกงานมีน้อยมาก ยกเว้น
สามารถไปได้หลายสาขาเลยนะครับจากฟังมา
ใช่ ยกเว้นขี้เกียจทำ
อ่า
ยกเว้นขี้เกียจทำบ้านรวยแล้วก็ไม่ต้องทำ
ใช่ครับ <laughs>
ได้ ครับ ครับผม
แล้วที่ห้องที่เราดูนี้มันเป็นห้องเรียนเลยหรือเปล่าครับที่น้องๆเรียนมาเรียนกันหรือเปล่า
ห้องเนี้ยไม่ใช่ห้องเรียนนะฮะห้องเนี้ยเป็นห้องเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปอาจารย์ตั้งขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจารย์เล็งเห็นแล้วว่า
อ๋อ อืม
เด็กมันต้องปฏิบัติจริง
ครับผม
มันถึงจะได้แล้วในเวลาเรียนบางทีไม่พอพวกนี้ใช้เวลา3-4 อาทิตย์ไม่พอเพราะฉะนั้นเด็กก็เข้ามาในห้องเนี่ยอาจารย์ก็จะมาช่วยดูช่วยแต่ง
อืม
ช่วยอะไร
อ๋อ
คือหนึ่ง
ก็มีอาจารย์มาช่วยดูอยู่
ใช่อาจารย์ก็จะเดินดูเนี่ยทุกคนเลยไม่ใช่อาจารย์คนเดียวนะอาจารย์ประจำวิชาต่างๆเนี่ยเขาก็จะช่วยดู
เหมือนห้องนี้จะมาแบบ relax เพื่อนกันนั่งเล่น
ไม่เล่นนั่งทำงาน
เล่นงาน ทำงานเลย
นั่งทำงานตามหัวข้อที่สั่งไว้แต่ว่า เขาจะไม่มีแรงกดดันไม่มี pressure เขาจะมาแล้วแบบ เราก็จะมีเวลานะเช่นทุกๆ10 โมงเช้าถึงเที่ยงทุกๆบ่ายโมงถึงบ่าย4 โมงอย่างเงี้ยก็จะเข้ามา
อ๋อ
ครับผม อันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าเด็กจำนวนเยอะที่เข้ามาเนี่ยบางทีเขาไม่รู้จักกัน
อ๋อใช่ครับจะได้มารู้จักกัน
ใช่
ด้วย